จากข่าวที่ไม่ค่อยดีมาดูข่าวดีๆกันบ้างนะครับ JAS ได้แจ้งผลการดำเนินงานปี หกสี่ มีผลประกอบการดีขึ้นครับโดยมีรายได้รวมเพิ่มจากปีก่อน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งก็มาจากการเติบโตของธุรกิจให้บริการให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง รวมถึงเหมืองขุดบิตคอยน์ครับ นายสุพจน์ สัญญาพิสิทธิ์กุล รักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Jasmine International จำกัดมหาชนหรือว่า JAS เปิดเผยผลการดำเนินงานในปี หกสี่ บริษัทและบริษัทย่อยมีการขาดทุนสุทธิ หนึ่งพันห้าร้อยเอ็ด ล้านบาท ขาดทุนลดลง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี หกสาม ส่งผลให้มีรายได้รวม สองหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท คิดเป็น หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อน โดยรายได้หลักยังมาจากธุรกิจให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และอินเทอร์เน็ตทีวีจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันสามสิบสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่ร้อยสี่สิบหก ล้านบาท หลังมีจำนวนผู้ใช้บริการ สาม บี บี เพิ่มขึ้น ปิดสิ้นปี หกสี่ มีผู้ใช้บริการรวม สามล้านหกแสนห้าหมื่น กว่าราย ส่วนธุรกิจเหมืองขุดบิตคอยน์มีการรับรู้รายได้ประมาณ เก้าจุดหก เหรียญบิตคอยน์คิดเป็นเงิน สิบหกจุดห้า ล้านบาท ด้านแผนธุรกิจในปี หกห้า ยังเดินหน้าธุรกิจเหมืองขุดบิตคอยน์อย่างต่อเนื่อง หลังปีที่ผ่านมาบริษัท Jasmine Technology Solution จำกัดมหาชนหรือว่า เจ ที เอส ได้ศึกษาและทดลองการขุดบิตคอยน์หาแหล่งเงินทุนทำสัญญากับพันธมิตรในการผลิตเครื่องขุดบิตคอยน์และขอสนับสนุนการใช้ไฟฟ้ากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค รวมถึงการต่อยอดในธุรกิจคริปโตเคอเรนซี ส่วนธุรกิจบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตคาดว่าจะพร้อมให้บริการที่ความเร็วมากกว่า หนึ่งพัน เมกะบิตต่อวินาทีในไตรมาสที่ สอง พร้อมกับหาพันธมิตรและนำเสนอโซลูชันต่างๆ ตั้งเป้าหมายเพิ่มจำนวนลูกค้าองค์กรไม่ต่ำกว่า สอง เท่า ในขณะที่ธุรกิจ ไอ พี ที วี สาม บี บี Giga ที วี คาดว่าจะมียอดผู้ใช้บริการ สอง ล้านรายภายในปี หกหก ครับ